เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ รถปี เก้าห้า นะครับ Honda โฉมสี่ดอครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้สวย เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก ภายในสะอาดสมบูรณ์ครบ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะหนังสภาพดี ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ราคาถูกๆครับคันนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ เล่มเอกสารต่างๆมีให้ครบ ภาษี หกเก้า ครับ ยาวๆยันปีหน้าเลย ราคาเบาๆ พร้อมใช้ต่อได้เลยครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสวยๆถูกๆ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คันนี้อยู่ด่านช้างสุพรรณบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ